สวัสดีค่ะ ภู พิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เราจะมาทำสลัดมันฝรั่งสไตล์ญี่ปุ่นอร่อยๆกันนะคะ เรามาหั่นแตงกวากันก่อนนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ พอดีเราใช้แตงไทยนะคะ พอดีในตู้เย็นเหลือแต่แตงไทยอยู่1ลูกนะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งลูกก็พอค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เกลือจะทำให้แตงกวาคายน้ำแล้วก็นิ่มนะคะ เวลาเรานำไปคลุกเคล้ากับสลัด ก็จะทำให้สลัดไม่แฉะไม่เสียง่าย แล้วก็เก็บไว้ทานได้นานด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ปอกมันฝรั่งแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ นำไปต้มให้สุกประมาณสัก15นาทีนะคะ หลังจากเราต้มครบ15นาทีแล้วนะคะ เราก็เช็คสุกดูนะคะ โดยการใช้ส้อมจิ้มค่ะ ถ้านิ่มดีแล้ว เราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำ แล้วก็ใส่ชามผสม มันฝรั่งยังร้อนอยู่นะคะ เราก็ใช้ส้อมมาบี้ค่ะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากนะคะ การที่เรานำส้อมมาบี้ขณะที่มันฝรั่งร้อนๆนะคะ ก็จะทำให้บี้ง่ายขึ้นค่ะ เราก็เหลือชิ้นไว้บ้างนะคะ เวลาเราทานก็จะได้สัมผัสของมันฝรั่งที่เป็นชิ้นๆอร่อยค่ะ จากนั้นเราก็มาหั่นแครอทกันนะคะ หั่นแครอทเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นเต๋าเล็กๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแครอทไปต้มให้สุกสัก 2-3 นาทีนะคะ แครอทสุกแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำ แล้วก็นำไปใส่ในชามผสมได้เลยค่ะ แตงกวาเราก็หมักครบ10นาทีแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำออกมาพอประมาณเลยนะคะ เราก็บีบเอาน้ำออกค่ะ ไข่ต้มนะคะ เราก็บี้ให้ละเอียดค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ เราใช้เป็นรสจืดนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นมายองเนสก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็เปลี่ยนไปเป็นโยเกิร์ตถั่วเหลืองก็ได้ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวๆนะคะ ก็บีบมะนาวใส่ลงไปได้เลยนะคะ คลุกเคล้าอีกทีนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยๆนะคะ ต้องแช่เย็นค่ะ แช่เย็นไว้อีกสัก1ชั่วโมงก็จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ